สวัสดีครับ นี้ก็ จะพาพี่น้องข้ามลาวนะครับ ตอนนี้ต้องวิ่งเลนขวานะครับ บ้านเราก็จะวิ่ง เลนซ้ายนะครับ นี่ก็จะวิ่งเลนขวา เราก็ อาจจะ งงเหมือนกันนะครับ ไม่ เคย ขับรถ เลนนี้นะครับ อันนี้ก็ข้ามมาฝั่งลาวแล้วนะครับ โอ้ เมื่อกี้ผมก็เสียด่านมาประมาณ 4-5 ด่านนะครับ โอ้นี่เป็นกล้วยลาวนะครับ เหมือนหัดขับรถใหม่ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า มัน สงสัยครับ เลนมัน คนละเลนกันเนี่ยคนละทางแล้วก็เราก็เหมือน หัดขับรถใหม่ครับมันไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชินนะครับ นี่ครับอาชีพพวกเราครับ ไปทุกที่ครับที่มีทาง นี่อาจจะเป็นด่านเสียเงินเยอะมากว่าเนี่ย